แนวทางแผนเทรดในคู่ของยูแคนาดานะครับ ตัวยูแคนาดาเรามองเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับ เราให้ความสำคัญกับโซนแนวรับแถวราคา 1.37748 นะครับ เราจะรอสัญญาณให้ขึ้นมาทดสอบโซนแนวต้านก่อนนะครับ ที่โซนแนวต้านครับแนวต้านราคา 1.37 1.33748 นะครับ เมื่อราคามาทดสอบโซนแนวต้านนะครับ เราจะรอสัญญาณรูปแบบของแบบchart pattern reversal chart pattern นะครับ ในรูปแบบของ double top triple top head and shoulder หรือว่าสัญญาณในรูปแบบของ telephone หรือ QM นะครับ ให้เกิดในรูปแบบครับ แล้วเกิดสัญญาณทำ lower low ลงมาก่อน แล้วยกขึ้นทำ lower high นะครับ แล้วรอสัญญาณ PA sell กดคำสั่งออกมานะครับ มาเก็บโซนกำไรที่ราคา 1.32987 นะครับ ส่วนการวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้านะครับ เราจะวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้าในโซนแนวต้านนะครับโซนแนวต้านนะครับ ที่เราจะวางคำสั่ง sell limit จะอยู่ที่ราคา 1.33702 ครับ แล้วก็โซนแนวต้านนะครับ sell limit ที่โซนแนวต้าน 1.33885 Stop loss เราก็จะอยู่ที่นะครับ swing high นะครับ ราคา 1.34005 ส่วน TP เราจะอยู่ที่ swing low ราคา 1.32987 นะครับ นี่ก็เป็นแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัวยูแคนาดานะครับ